สวัสดีครับ ผมบอยนะฮะจาก PN Auto Car สาขาบางบัวทองนะครับ วันนี้มีรถมือ 2 คุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเรามีรถ H1 Deluxe นะครับ เครื่อง 2.5 ดีเซลเทอร์โบนะครับ ปี 2011 โอ้โห รับรองว่าคันนี้นะฮะขับดีฮะขับไปต่างจังหวัดขับไปที่ไหนก็ได้นะครับ สะดวกสบายแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับข้างหน้านะครับ อย่างแรกที่จะเห็นนะฮะเรามีไฟตัดหมอกมาให้ครับ สะดวกสบายกับการเดินทางในทุกๆที่นะฮะโอเค แล้วกระจกด้านข้างนะครับ มาพร้อมกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะด้านข้างนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นแม็กนะครับคันนี้ให้แม็กมาเลยขอบ 16 นะครับ กับยางของ Bridgestone นะฮะรับรองว่าทุกการเดินทางนี่นุ่มเงียบสะดวกสบายแน่นอนทุกการเดินทางแน่นอนนะฮะตามมานะครับ เดี๋ยวเราพาชมรอบๆคันนะครับผม นะครับ เรามาดูในด้านท้ายเรามีอะไรบ้าง ที่เราเห็นอย่างแรกเลยนะครับ นี่คือเซ็นเซอร์ถอยนะฮะกะระยะ 4 จุดนะครับ ให้ความปลอดภัยนะฮะเวลาถอยหลังนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับกล้องนะฮะกล้องมองท้ายนะครับ เวลาเราถอยจอดเวลาเราถอยหลังนะครับผมแล้วก็มากับไฟเบรกนะฮะไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ LED นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายใน ข้างหลังคันนี้กันก่อนนะครับ เวลาเปิดง่ายๆเลยครับโอ้น้ำหนักเบามากเลยนะฮะคุณผู้หญิงก็สามารถเปิดได้นะครับนี่เป็นเบาะแถวที่ 4 ด้านหลังนะฮะอาจจะดูเต็มหน่อยนะฮะนี่คือถ้าเรานั่งกันเต็มพื้นที่นะครับ 11 ที่นั่งนะฮะ เราก็สัมภาระได้นิดหน่อย แต่ถ้าเรามีสัมภาระมากในการเดินทางเราสามารถกดตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาเบาๆเลยนะฮะผลักเข้าไปครับผมแล้วก็จะเพิ่มการใส่ภาระสัมภาระด้านหลังได้มากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเลยครับ ตามมาครับ ภายในตัวนี้นะฮะมาจากพวงมาลัยก่อนเลยครับ โอ้ขับกระชับเลยฮะแล้วก็มีพวงมาลัยมี multifunction นะครับผมก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้มีโหมดได้นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะขับสบายแน่นอนทุกการเดินทางนะครับแอร์4 speed โอ้ ให้ความเย็นสบายถึงด้านหลังแน่นอนครับผมแล้วก็กระจกตัวนี้นะฮะกระจกด้านข้างเนี่ยเป็นกระจกออโต้นะฮะกดลงออโต้นะครับผมนะฮะแล้วก็มีตรงนี้นะครับมีซ็อกเก็ตนะฮะที่ชาร์จ 1 ตัวนะครับแบบที่จุดบุหรี่นะครับผมมาพร้อมกับที่เสียบ USB นะฮะ1ช่อง ให้ความสะดวกสบายกับการเดินทางไปไกลๆอย่างแน่นอนนะครับผม ตัวกลางตัวนี้นะครับเราก็ไว้สามารถใส่แท็บเล็ตใส่มือถือใส่แก้วน้ำก็ได้ แต่ถ้าเรานั่งกัน2คนนะครับ เราก็แค่กดแค่นี้นะฮะครับผมแล้วก็ยกขึ้นมา ง่ายๆแค่นี้เองครับผมมาพร้อมกับจอนะครับ สามารถ ดูหนังได้ฟังเพลงได้นะครับผมการเดินทางไปไกลทำให้คุณลูกค้าสะดวกสบายไปกับครอบครัวอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็เราก็มาพร้อมกับจอครับ จอกลางฮะจอกลางครับให้คุณพ่อคุณแม่นะฮะคุณลูกๆนะครับได้ดูหนังได้ฟังเพลงผ่อนคลายตลอดการเดินทางนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มาครับ โอ้โหเปิดง่าย เปิดง่ายมากๆฮะสะดวกคือจะเป็น คนมีอายุผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่ก็เปิดง่ายๆนะครับผม เรามีตัวจับนี้ฮะ ขึ้นมา อันนี้เป็นเบาะแถวที่2นะครับผม ไงฮะ โอ้สบายมากเลยครับ เป็นเบาะหนังแท้นะฮะ สบายครับโอเค เรามีที่วางฮะ เป็นไงฮะ ดูดีไหมครับผม สบายฮะโอเค เรา มานี่แต่ผมจะบอกฟังก์ชันตัวนี้ก่อนนะฮะถ้าเรา นะฮะอยากนั่งสบายๆแบบยืดแข้งยืดแขาอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็สามารถกดตัวนี้ สามารถหมุนได้ครับ เป็นไงฮะคุณลูกค้า ฮะ สามารถหมุนได้ปึ๊บปึ๊บขอโทษนะฮะแป๊บนึง ไม่เป็นไร ผมขอต้องกระเถิบหน่อยนะครับ ปั๊บ ปั๊บมาหันมา ปั๊บ เราสามารถนั่งเบาะนี้นะ แล้วเราสามารถยืดขาได้นะ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตทำให้ดูตัวอย่างว่าเราสามารถวางขา หรืออะไรก็ได้นะครับ ได้สบายๆเพิ่มมากขึ้นนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวหลังกันนะครับผม เบาะแถวหลังโอ้โหสบายเลยฮะ เป็นไงฮะนี่ผมสูง170 70เซนติเมตรนะฮะ นั่งแบบแถวนี้แถวที่4นะฮะ การเดินทางยาวๆแบบสบายเลยนะครับผมแล้วก็มีแอร์ให้ทุกช่องเลยนะฮะ มีแอร์ตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4ให้แบบสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับกับราคา H1 คันนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าราคาดีอย่างแน่นอนครับผม H1 Deluxe ปี 2011 ตัวนี้นะครับ มากับราคาสุดเร้าใจที่ราคา 595,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม เหมาะสำหรับการเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ไปกับทุกที่ไปกับครอบครัว 1 เลยฮะ นั่งสบายอยู่แล้วนะครับสำหรับ Hyundai H1 คันนี้นะครับ 2 ใครที่เริ่มต้นอยากจะหารถตู้ไปกับครอบครัวไปที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะที่ท่านอยากจะไปที่ท่านอยากเดินทางกับราคาสุดเร้าใจตัวนี้นะครับ ติดต่อเราได้นะครับผมบอย PN Auto Car นะครับ สาขาบางบัวทองที่เบอร์โทรศัพท์ 092-932-1445 นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ